ทำอะไรคะ
กระจก
โอปอทำอะไรคะ
กระจกอยู่ไหน
ฮะ
กระจกกระจกกระจก
อ้าว
กระจกกระจกอยู่ตรงนี้
โอปอทำอะไรลูก
กระจกอยู่ตรงนี้
หืม โอปอทำอะไรอยู่คะ
จัดบ้านอยู่
จัดบ้านทำไมคะ ฮะ จัดบ้านทำไมลูก
หนูก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
หุย
แต่ว่า อยากจัด
หุย
ที่ปออยากจัดไม่ให้บ้านรกๆว่ากลัว
กลัวอะไรครับ
ทำไมมากเลย ทำไมก็ทำไมสิ
กลัวบ้านรกแล้วก็
หืม
บอกว่า กลัวบ้าน รกแล้วก็ กลัว
จะไม่ว่า มันอยู่ตรงไหน
บ้านรกที่
เจ๊ปอหมุนตัวหน่อยสิคะ
กลัวบ้าน
จูดนะอีกทีนึง อยู่เฉยๆนะคะยืนตรงๆโอปอขา
สีส้ม สีฟ้า
โอปอขา
เดี๋ยวกันค่ะ
โอปอขา นี่ ปักเมดูนะครับนี่ชุดที่ปักเมซื้อให้นี่ ตั้งแต่หัวจดเท้าอุ้ยมีการดีดรองเท้าทิ้งด้วย <laughs> เฮ้ยส่วนนี้นะครับ กางเกงที่ปักเมซื้อให้
ไหน
แปว <laughs> น้องโอมใส่ไว้อยู่ข้างในนะครับเลยมองไม่เห็นหรือเปล่า <laughs>
สีม่วงล่ะ
โอเคครับ